นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้ การนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชา มาถึงแล้ว ให้พากันนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆคน เป็นการนั่งสมาธิ ที่พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้านั้นท่าน ไม่ได้สอนแต่ คำพูดคำตรัสเสียงเท่านั้น พระองค์สอนจนถึงนั่งสมาธิขัดสมาธิ เป็นตัวอย่าง คนเราก็คอยแก้ว่า มันปวดนั่นเจ็บนั่นเป็นนี่ พระพุทธเจ้าท่านไม่เจ็บหรือ พระอริยสงฆ์สาวกท่านไม่เจ็บหรือ ความจริงความเจ็บปวดทุกขเวทนามันมีเท่าๆกัน ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกญาติโยมมันก็มีความเจ็บเท่าๆกัน คือรูปขันธ์ของเรานั้น มันได้มาจาก เนื้อหนังมังสังของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ผู้เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเกิดตายมาอย่างไร คนเราก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น ไม่มีใครสบาย มันเต็มไปด้วยทุกข์ ที่ท่านให้ภาวนานี่คือว่าเป็นทางหนึ่งที่จะต้องพ้นทุกข์ได้ การนั่งแบบขัดสมาธิแสดงความองอาจกล้าหาญ ท่านจึงมีว่าให้นั่งตัวตรง คำว่าตัวตรงนะแสดงจิตใจกล้าหาญขึ้นมา ไม่นั่งคอพับไม่นั่งหลังงอเรียกว่านั่งซื่อหลังซื่อ หลังมันจะซื่อกลงได้ก็มาจากจิตใจ กล้าได้กล้าเสีย ไม่ยอมให้ความทุกข์ในสังขารร่างกายมาทับถมจิตใจได้ จิตใจจะได้ปลอดโปร่งสงบระงับเย็นสบายใจจะได้มีสมาธิ ใจจะได้เต็มเปี่ยมไปด้วยสติ สตินี้เรียกว่าสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่ พระพุทธองค์ท่านให้ระลึกอยู่ในกาย ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง ให้มีสติอยู่ในกาย เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือให้ระลึกอยู่ในกายในจิตของตัวเอง กายเวทนาจิตธรรม รวมเข้ามาก็กายกับจิตกายกับใจนั่นแหละ สติคนเราถ้ามีสติ ทำอะไรก็ ดีไปหมด ไม่ค่อยพลั้งเผลอ ถ้าขาดสติ จะนึกภาวนาพุทโธดูใจเราก็รู้ ถ้าวันไหนสติมันเลื่อนลอย ใจไม่สงบ นึกพุทโธพุทโธก็หาย นึกบริกรรมใดบริกรรมนั่นก็หายไป จะพิจารณาในร่างกายสังขารมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงมันก็ไม่จดจ่ออยู่ที่นี่ พิจารณาอันใดยังไม่จบไม่สิ้นมันก็ไปหลงไหลลืมหลงไปหมด นั่นคือว่าขาดสติ สตินี้ท่าน มักจะแสดงไว้ว่าสติสัมปชัญญะว่าอย่างนั้น สติสัมปชัญญะคือว่ามีความรู้สึกตัวรู้สึกใจระลึกได้อยู่ ไม่หลงไม่ลืม ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่หลง ทำไมพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าจึงไม่หลง คือท่านระลึก ระลึกจนไม่หลง คิดอ่านพิจารณาจนไม่หลง ถ้ายังหลงอยู่มันก็ไม่เป็นสติ ไม่เป็นสมาธิ ไม่เป็นปัญญา ไม่มีปัญญา เมื่อมันขาดอย่างหนึ่งมันก็ขาดไปเป็นห่วงๆ เป็นช่วงๆไป มันเกี่ยวโยงกันหมด แต่คนเราไม่ภาวนาไม่ตั้งใจก็มองไม่เห็น คือว่าถ้าเสียอย่างหนึ่งมันมักจะเสียหมด อย่างคนเรานี่แหละ รูปร่างมนุษย์นี่ ไม่ว่าหญิงว่าชาย ถ้ามันเกิดเสียอย่างหนึ่งมันก็ มักจะเสียไปหลายอย่าง อย่างว่าเกิดมาเป็นคนไม่สมบูรณ์ มีตาบอดข้างหนึ่งบ้าง ก็เสียไปละ ไปไหนเขาก็ว่าตาคนนั้นยายคนนี้เป็นยายตาบอด ถ้ามันยังตาหนึ่งก็ค่อยยังชั่ว ถ้าเสียทั้งสองตาแล้วก็ไปมาทางไหนได้จูงไปแล้ว มันเสีย ทีนี้ถ้าไปเสียหูฟังเสียงไม่รู้ ไม่ได้ยินเสียง ก็ชื่อว่าเสียมันเสีย ถ้าเสียอย่างหนึ่งแล้วมันก็ คุณค่าในตัวคนเราผู้นั้นมันก็เสียไป ไม่ว่าจะเสียมือเสียเท้าเสียอะไรก็ตามถ้ามันเสียแล้วมันก็เสีย ยิ่งกว่านั้นก็เรียกว่าจิตใจเสียที่ว่าเป็นใบ้เป็นบ้าเสียจริตผิดมนุษย์ ยิ่งเสียไปใหญ่ ถ้าเสียแต่ร่างกายจิตใจไม่เสียก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้ากายเสียนะจิตมันเสียแล้วก็เสียหมด หรือว่าจิตมันเสียอย่างเดียวกายจะสวยสดงดงามมั่นคงอย่างไรก็เสีย เพราะจิตใจเป็นใหญ่เป็นประธาน จึงต้องมีวิธีฝึกจิต ไม่ให้เสีย ที่ให้ภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ คือไม่ให้จิตมันเสียมันหายไปที่อื่น นึกอยู่เจริญอยู่ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา จึงมีคำว่านัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า คำว่าพึ่งพาอาศัย หมายถึงจิตใจได้ที่พึ่ง จิตใจภาวนา ใจมีสติความระลึกได้ ใจมีสมาธิใจตั้งมั่น ไม่ว่าทำไม่ว่าพูดไม่ว่าคิด ตาดูหูฟังก็ต้องมันเป็นสมาธิทางนั้นตั้งเรียกว่าคนตั้งใจได้ คนเราถ้าตั้งใจได้หรือว่าใจตั้งมั่นทำอะไรมันก็แสดงออก ถ้าใจตั้งไม่ได้อะไรก็หลุดหลุยไปหมด ฉะนั้นการนั่งสมาธิภาวนาจึงตั้งกาย ตั้งใจบริกรรม มันไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าบริกรรมอย่างเดียว เมื่อบริกรรมได้แล้วก็ยังมีมากมายหลายอย่าง กว่าจะสำเร็จลุล่วงไปตาม ขั้นมรรคขั้นผล ไม่ใช่แบบสุกเอาเผากิน คือว่าตั้งใจทำดี ดีด้วยความประพฤติทางกาย ดีด้วยการพูดทางวาจา ดีด้วยการคิดดี เจริญภาวนาดี ถ้าดีสามอย่างกายก็ดี วาจาก็ดี จิตก็ดี จิตดีได้แก่จิตภาวนา จิตสงบจิตตั้งมั่น จิตไม่มีโมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญเกินควร นี่ว่าจิตดี เมื่อจิตดีตามธรรมชาติแล้วก็ฝึกให้มันดีอีก ให้มันสงบระงับตั้งมั่น จนเกิดปัญญาวิชาความรู้ ในทางธรรมขึ้นในจิตในใจนั้น แล้วจะได้เลิกละกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะที่มันเผาใจให้เร่าร้อนอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อเลิกละกิเลสได้ในใจนั่นแหละเรียกว่ากายดีวาจาดีใจดี ให้ชื่อว่าภาวนาละกิเลส การภาวนาไม่ใช่เพียงเสียงสำเนียงภาษาเท่านั้นเป็นความตั้งใจมั่น เป็นความระลึกอยู่ในคุณพระคุณเจ้าจริงๆ จิตใจอันนั้นก็เป็นจิตใจผ่องใสสะอาดไปโดยลำดับ แต่ก่อนมายังไม่ได้ภาวนายังไม่ได้ทำบุญทำทานรักษาศีล จิตก็ฟุ้งซ่านรำคาญจนไม่มีขอบเขต ทีนี้เมื่อเราศึกษาฟังได้ยินแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติภาวนา ความฟุ้งซ่านรำคาญมันก็ค่อยหมดไปสิ้นไป จิตใจก็สงบระงับตั้งมั่นลงไปทีละน้อยละน้อย เมื่อจิตใจตั้งมั่นลงไปได้แล้วก็เห็นผลคือความสุขจิตสุขใจ มันไม่เฉพาะแต่สุขจิตใจร่างกายมันก็มีความสุข เพราะอะไรก็เพราะว่าจิตใจมันไม่ซุกซนไม่ลุ่มหลง พากายไปในทางที่ถูกทำนองคลองธรรม ถ้าใจมันหลงใจไม่รู้มันก็พากายไปในทางที่หลง ไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญไม่รู้จักคุณไม่รู้จักโทษ อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษใครในโลกนี้เป็นผู้มีคุณแก่เรา เราจะตอบบุญคุณได้อย่างไร หนึ่งบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของเราทั้งหลาย ท่านว่าเป็นผู้มีคุณที่สุด ในการเกิดมาชาติหนึ่งหนึ่ง แต่ก็อยู่ในขั้น ผู้มีคุณในโลกิยะ การมีมาเกิดในโลก ได้รูปได้นามมาจากท่าน แต่ผู้ที่มีคุณใหญ่ยิ่งที่สุด ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นผู้มีคุณสูงสุดเพราะว่าพระพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสเป็นผู้ชี้แนวทาง ความประพฤติให้เป็นไปในหลักศีลหลักธรรม หลักปฏิบัติ จนชี้แจงแสดง ให้รู้ให้เข้าใจ ในชั้นมรรคชั้นผลจนทำจิตใจของตนให้พ้นทุกข์ไปได้ เป็นพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายนั้น ได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้น ดีเยี่ยมกว่าบิดามารดา กว่าพญาอินทร์พญาพรหม เพราะพระพุทธเจ้าท่านชี้บอกทางที่ถูกที่ต้องถูกต้อง ไม่พาไปในทางหลง แต่คนเราผู้จะทำตามปฏิบัติตามไปเชื่อกิเลสมารสังขารมาร ไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่ค่อยได้ความสุขกายสบายใจเท่าที่ควร ถ้าเราทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วท่าน ได้ความสุขทั้งในโลกนี้ทั้งในชาตินี้แหละ บ่ต้องไปคอยท่าชาติใหม่ พบใหม่ ถ้าเราตั้งใจจริงๆในชาตินี้เราทุกคน ก็ย่อมอาจสามารถได้บรรลุมรรคผล ที่จะไปถึงนิพพานไปสู่นิพพานได้ ไม่ต้องไปถามใครถามใจของเราก็รู้ ว่าใจของเรามีความตั้งใจมั่นขนาดไหนเอาจริงเอาจังไหม ถ้าใจเราตั้งใจจริงๆภาวนาจริงๆนะ มันจะไม่ได้ไม่ถึงย่อมไม่มีพระองค์ ท่านจึงรวมว่าคนเรานั้นถ้ามีความเพียรสำเร็จทุกอย่าง พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร เราไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธได้ทุกคืนเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้เลยเรียกว่าความตั้งใจภายในตัวเราเองให้มันเกิดมีขึ้น เมื่อตั้งใจทำที่แรกมันก็ยังไม่สนใจว่า ถ้าทำไปทำไปจนมันเกิด เห็นได้โดยตนเอง เมื่อเห็นผลเห็นอานิสงส์โดยตนเองมันไม่หยุดแล้วมันทำไปเรื่อยเลย ภาวนาพุทโธพุทโธได้ จนถึงขั้นเลิกละกิเลสราคะโทสะโมหะได้เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เพราะท่านเห็นผลเมื่อเห็นผลแล้วก็ตั้งใจทำจริงๆไม่ใช่เพียงแต่ว่าสักแต่ว่าทำไปพอแล้วพิธีตอนนั้น ท่านทำจริงปฏิบัติจริงเมื่อทำจริงผลมันก็ต้องจริงออกมา ตามที่คนเราประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติดีภาวนาดีมันก็เป็นผลเกิดขึ้นในจิตในใจของตัวเอง ไม่ต้องไปถามคนอื่น การที่เราถามคนอื่นมันเป็นเพียงประเพณีเท่านั้น ทางที่จะได้จะถึงเป็นไปในขั้นมรรคขั้นผลต้องทำเอง ภาวนาเองละกิเลสเอง ถอนความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตน ความยึดเรายึดของของเราออกไปให้ได้ ขึ้นชื่อว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงนั้น มันเป็นมารเป็นผู้ฆ่าเป็นผู้ทำลายให้เราตายอยู่ในโลกในวัฏสงสาร ไม่มีที่จบที่สิ้นไปได้ ผู้ใดทำตามอำนาจกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง ไม่ตั้งใจภาวนาพุทโธในใจให้เต็มที่ คือทำบกบกพร่องพร่อง ไม่เต็มที่เต็มฐาน ผลที่มันออกมาก็ตามที่เราทำนั่นแหละ ถ้าเราตั้งใจจริงทำจริง คนอื่นไม่ทำเราก็ทำคนอื่นไม่ภาวนาเราก็ภาวนา นึกน้อมอยู่ในหัวใจเตือนใจของเราให้หยุดให้อยู่ในพุทธพุทโธ พุทโธในใจ ยังจิตใจให้มีความชุ่มเย็นเป็นสุข จนกระทั่งเกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญ จนเกิดญาณอันวิเศษแจ้งโลกแจ้งธรรม จิตใจมันก็ไม่มีทางหลงไหลไปได้ เพราะมันเห็นแจ้งตามความเป็นจริง สิ่งที่ไม่จริงต่างหากที่มันเป็นไปยาก ถ้ามัน ความจริงรู้ความจริงอยู่แล้วมันไม่ยาก ทำไปปฏิบัติไปนั่งก็ภาวนาได้ในใจ เดินก็ภาวนาได้เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาได้ ภาวนาไม่ใช่เพียงแค่สงบ ภาวนาไปจนถึงขั้น ละกิเลสในใจของตนได้หมด เมื่อมันหมดแล้วมันจึงจะจบ ถ้ายังไม่หมดเมื่อใดมันก็ยังไม่จบต้องทำต้องทำต้องปฏิบัติต้องประกอบ คุณงามความดีของตัวอยู่ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าท่านจึงเตือนว่าการภาวนาปฏิบัติบูชาทางพุทธศาสนานั้น ภาวนาไปจนกระทั่งว่า ได้ทุกลมหายใจเข้าได้ทุกลมหายใจออก นอกนั้นไปก็คือว่า เมื่อได้สงบระงับแล้ว ก็จะต้อง ได้ปัญญา ได้ญาณอันวิเศษ กิเลสอยู่ที่ไหนก็จะได้รู้ ละกิเลสในจิตในใจในตัวเราจนหมดสิ้น ไม่มีกิเลสอันใดที่จะมาทำความเล่าร้อนให้แก่จิตใจของผู้ปฏิบัติเลิกละนั้น นั่นแหละจึงจะเป็นที่สิ้นสุดยุติลงไปได้ ในการที่เรามาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ ต้องมาแล้วมาขึ้นกับภาวนา มาขึ้นกับภาวนาละกิเลส เมื่อละกิเลสยังไม่หมดไปสิ้นไปก็ทุกข์อย่างนี้นะ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอะไรมันก็เรื่องทุกข์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าจึงเตือนว่าอย่าสำคัญผิดคิดว่า ในโลกเหล่านี้จะมีสุขสบายตลอดกาลอยู่ไม่มี ถ้ามีพระพุทธเจ้าก็ไม่ไปนิพพาน การที่พระองค์ค้นคว้าจนรู้จักทางไปสู่นิพพาน แล้วก็ได้นิพพานมาไว้ในใจพระองค์ด้วย พระองค์ค้นคว้าพิจารณาได้ เราเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า เราต้องเอาจริงๆตั้งใจจริงๆ ให้เชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าทำความดีอย่าไปกลัวเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิว ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา อย่าไปกลัวมันหมดมันสิ้นไป แม้มันจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวก็เป็นธรรมดาของรูปขันธ์ ร่างกายมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มันเป็นธรรมดาอย่างนี้ จิตใจเราให้ปักมั่นลงไปว่าพระพุทโธพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ใจ ธัมโมพระธรรมก็อยู่ที่ใจสังโฆพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจ ใจอยู่ที่ไหนคุณพระก็อยู่ที่นั่น คุณพระอยู่ที่ไหนใจก็อยู่ที่นั่น เรียกว่าพุทโธอยู่ในใจไม่ใช่พุทโธนอกใจไม่ใช่พุทโธใจนอก พุทโธอยู่ในตัวพุทโธอยู่ในใจ ภาวนาอยู่ภายในไม่ใช่ภาวนาภายนอก ผลที่มันจะเกิดขึ้นก็จิตใจมีความสงบสุขเยือกเย็น ไม่ใช่จะมีแต่ความร้อนไหม้ตลอดกาล อันนี้เป็นเรื่องของผู้ปฏิบัติทั้งหลายจะต้องประกอบกระทำไม่ใช่เพียงแต่เราพูดแล้วก็ ทิ้งเสียไม่เอาไปคิดไปอ่าน อันนี้ก็ไม่ได้ผล เมื่อเราฟังแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วแม้จะเป็นคำเดียวอุบายเดียวก็ตาม ถ้าเราเอาไปคิดไปสอนใจของเราได้จนใจเลิกละกิเลสความโกรธโลภหลงได้ ก็เป็นทางให้เจริญงอกงาม เป็นไปได้ ฉะนั้นอุบายโดยย่นย่อนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง